นักร้องอกหักเหรอ สอนเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลง เมื่อมีรถเก๋ง ติดแอร์บีบแต่เรียกน้อง คนเรียกไอ้ทันบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทอง อาชีพก็แค่นักร้อง ไม่ใช่เจ้าของพลาซ่า ไม่มีติ๊บเหรอ ขอบคุณครับ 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 มาแล้วมาแล้ว ขอขอบคุณครับ ฮะ อ๋อคือให้เป็นเอาภาพไปเฉยใช่ปะ หอมแก้มทีหนึ่ง ฮะ หอม ฮะเมลอนละละละ คือเธอใช่ไหมไม่ใช่ ครับ คือเธอใช่ไหมร้องไงแม่ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม ไม่ใช่แน่นอน เอาเอา เอาเราเพลงสตริงสักนิดนึงดีกว่านะ ไหนๆก็ เอาเพลงนี้มาฝากกันครับเก่าๆเลยของพี่แสนนากานะฮะเพลงคิดถึงเธอครับ